ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດມານາປະຈຳວັນເຕັມໃຈສະເໜີ ລາຍການມານາປະຈຳວັນ ເລື່ອງລາວທີ່ຈະເສີມສ້າງຊີວິດຝ່າຍຈິດວິນຍານໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແລະເຕີບໂຕຂຶ້ນໃນທາງແຫ່ງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า พระเจ้าแห่งการสู้ใจ และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองโครินโตบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ด พระธรรมสองโครินโตบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้จงให้พวกเฮาย่องยอสรรเสริญพระเจ้า พระบิดาเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของพวกเฮา พระบิดาเจ้าองค์ทรงเมตตา คือพระเจ้าองค์ที่ให้ความเล้าโลมใจทุกอย่าง พระองค์ผู้เล้าโลมใจพวกเฮาในความทุกข์ยากลำบากทุกอย่าง ซึ่งพวกเฮาได้รับนั่นก็เพื่อว่า พวกเฮาจะสามารถเล้าโลมใจคนอื่น ที่ได้รับความทุกข์ลำบากอย่างนั้นได้ด้วยความเล้าโลมใจอย่างเดียวกัน ซึ่งพวกเขาเองได้รับจากพระเจ้านั้น พวกเขามีส่วนในความทนทุกข์กับพระคริสต์หลายเหลือล้นอย่างใด โดยทางพระคริสต์ พวกเขาก็ได้รับความเล้าโลมใจหลายเหลือล้นอย่างนั้น ที่พวกเขาทนทุกข์นั้น ก็แม่นเพื่อพวกเจ้าจะได้รับความเล้าโลมใจและความพ้น และที่พวกเขาได้รับความเล้าโลมใจก็แม่นเพื่อพวกเจ้าจะได้รับความเล้าโลมใจเหมือนกัน แม่นความเล้าโลมใจที่จะให้เจ้าทั้งหลายสู้ทนต่อความทุกข์ลำบาก เหมือนอย่างพวกเขาได้สู้ทนอยู่นั่นเหมือนกัน ดังนั้นเฮาจึงมีความหวังแน่นอนในพวกเจ้า เพราะพวกเฮาฮู้ว่า เมื่อพวกเจ้ามีส่วนทนทุกข์กับพวกเฮาอย่างใด พวกเจ้าก็มีส่วนในความเล้าโลมใจที่พวกเฮาหับอย่างนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพ ดาราเมเนตเป็นเพียงลูกแมวตอนเจ้าของเอามันมาไว้ในศูนย์สงเคราะห์สัตว์ เพราะคิดว่ามันป่วยหนักเกินจะປິ່นปัวได้ ลูกแมวได้รับการเบิ่งแยงจนหายดี และหมอสัตว์รับเลี้ยงมันไว้ให้อาศัยอยู่ในศูนย์และคอยท่าปอบแมวและหมาที่หาก็ผ่าตัดหรือกำลังพักฟื้นด้วยการอยู่ใกล้ๆกับเสียงหายใจแผ่วเบา นี่เป็นตัวอย่างน้อยๆของสิ่งที่พระเจ้าแห่งความฮักทรงเฮ็ดเพื่อเฮา และสิ่งที่เฮาจะเฮ็ดเพื่อผู้อื่นเป็นการตอบแทน พระองค์ทรงเบิ่งแยงเฮาในยามเจ็บป่วยและทุกข์ และทรงเล้าโลมเฮาด้วยการทรงสถิตอยู่นำ ในพระธรรมสองโครินโต อัครสาวกโปโลเอิ้นพระเจ้าว่า พระบิดาเจ้าองค์ทรงเมตตา คือพระเจ้าองค์ที่ให้ความเล้าโลมใจทุกอย่าง เมื่อเฮาท้อถอยใจ ซึมเศร้า หรือถูกข่มเหง พระองค์ทรงอยู่กับเฮา เมื่อเฮาหันมาหาพระองค์ในคำอธิษฐาน พระองค์ผู้เล้าโลมใจพวกเฮาในความทุกข์ลำบากทุกอย่าง อาจารย์โปโลผู้ผ่านการทนทุกข์อย่างแสนสาหัสมาแล้ว ได้กล่าวต่อในข้อสี่อีกว่า พระองค์ผู้เล้าโลมใจพวกเฮาในความทุกข์ลำบากทุกอย่าง ซึ่งพวกเฮาสามารถเล้าโลมใจคนอื่น ที่ได้รับความทุกข์ลำบากทุกอย่างได้ พระบิดาทรงปลอบโยนเฮา และเมื่อเฮาได้รับการปลอบโยนแล้ว เฮาสามารถปลอบโยนผู้อื่นได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พระผู้ช่วยให้พ้นผู้เมตตา ได้ทรงทนทุกข์เพื่อเฮา พระองค์ทรงสามารถสู้ใจเฮาในความทุกข์และความโศกเศร้าได้ พระองค์ทรงช่วยเฮาผ่านความเจ็บปวดได้ และเตรียมเฮาให้ช่วยผู้อื่นได้ท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใคร่ครวญเบิ่งนำกันว่า เมื่อใดที่เจ้าเคยได้รับการสู้ใจจากพระเจ้าในยามยากลำบาก เมื่อใดที่เจ้ามอบความสู้ใจจากพระเจ้าให้แก่ผู้อื่น แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระเจ้าที่ฮัก ขอบพระคุณสำหรับการสถิตอยู่ด้วย ยามที่ข้าพระองค์เจ็บปวดและความเสียใจ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์สู้ใจผู้อื่นเช่นกัน